เคล็ดลับทำยังไงไม่ให้โดนหักอกค่ะ แค่ 3 นาทีฟังทางนี้ค่ะ สวัสดีค่ะหมอดาวแพทย์หญิงฉัตรดาวจังวังกรคุณหมอพริตตี้เองนะคะค่ะ หลายคนค่ะอยากรู้ว่าจะทำยังไงไม่ให้ตัวเองเนี่ยโดนหักอกหรือว่าอกหักนั่นเองค่ะหมอดาวในฐานะที่ตอนนี้นะคะ ก็อายุอานามก็เลข 4 แล้วค่ะ ดังนั้นค่ะก็ผ่านร้อนผ่านหนาวแล้วก็ผ่านความโอ้โหน้ำตรงน้ำตาเรี่ยราดมาแล้วนะคะ ดังนั้นค่ะก็เลยขออนุญาตแนะนำพี่ๆน้องๆกันนะคะเอาละค่ะ เข้าเรื่องกันเลยนะคะ วิธีการก็คือว่าเมื่อไรก็ตามที่คุณรู้จักคนคนหนึ่งค่ะแน่นอนค่ะ ทันทีที่คุณหลงเสน่ห์เขาไม่ว่าจะเป็นรูปของ ดูสิที่พูดไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์ของเขาอ่ะรวมไปถึงฐานะการศึกษาการทางบ้านประวัตินู่นนี่นั่นไฮโซโกหรูโอเคค่ะ และยังไม่รวมถึง sex drive ก็คือความรู้สึกที่คุณอยากจะไปมีเพศสัมพันธ์ไป romance นู่นนี่นั่นกับเขาอีก สิ่งที่จะบอกพวกเราค่ะ เอาความรู้สึกนั้นกองเอาไว้ตรงนี้เลยค่ะ กองไว้ข้างหน้าคุณนี่แหละค่ะ ไม่ต้องหักห้ามใจใดๆค่ะ กองเอาไว้ค่ะ เหมือนกับเขาเนี่ยเป็นเซเลบเป็นนางฟ้า เป็นนู่นนี่นั่น สักอย่างหนึ่งกองเอาไว้ก่อนนะ โอเคนะ จากนั้นค่ะ ให้คุณค่ะทำตัวเหมือนกับเป็นสายข่าวค่ะวาร์ปค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบบว่า ดู Twitter IG Facebook นู่นนี่นั่น หาข่าวให้หมดค่ะว่าเขาเป็นคนยังไงกันแน่ คนเราค่ะปัจจุบันสร้างภาพกันเก่งมากเลยค่ะ เพราะว่ามันมีทักษะในการสร้างภาพโอเคป่ะ เพราะฉะนั้นค่ะสิ่งที่คุณเห็นมันอาจจะเป็นเพียง shortcut และสิ่งที่เขาอยากจะให้โลกเห็น แต่ในความเป็นจริงคุณอาจจะไม่เห็นความซกมกโสมมโรคจิตของเขา รวมไปถึงความชั่วร้ายสันดานเหมือนด่ากันเลยนะอ่ะจริง ๆนะคะ ดังนั้นค่ะขอให้พวกเราเนี่ยเหมือนกองเขาไว้ตรงนั้น แล้วคุณก็ไปเผือกเรื่องของเขา ไปเผือกอย่างน้อยสัก 3 เดือนค่ะ หักห้ามใจก่อนนะคะ คือโอเคเข้าใจค่ะ คุณหลงรักหลงเสน่ห์เขาแต่อย่าเพิ่งรีบไปมีอะไรกันนะคะ ไปมีเซ็กส์กันเนี่ยคุณจบเลยค่ะ เพราะอะไรคะ คือโอเคค่ะ มันอาจจะ one night stand แต่ feeling อ่ะคุณหักห้ามใจได้หรือ นั่นคือคำถามถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นค่ะอยากให้พวกเรานะคะ กลับมาสืบไปเผือกไปยุ่งไปรู้เรื่องของเขา ไม่ใช่แค่ตัวเขานะคะ ไปรู้เรื่องของทางบ้านครอบครัว ครอบครัวเก่านู่นนี่นั่นอะไรก็ได้ค่ะ ไปสืบให้เต็มที่ ไปเผือกให้เต็มที่ไปรู้ให้เต็มที่ แล้วก็ทำใจแบบกลางๆนะคะ เพราะถ้าวันหนึ่งค่ะ มันไม่ใช่อย่างน้อยคุณก็แค่เป็นเพื่อนกันแค่นั้นเอง ขอ 3 เดือนค่ะ 3 เดือน เพราะ 3 เดือนเนี่ยนะคะ เวลาที่คุณตกหลุมรักใครส่วนใหญ่ค่ะแป๊บๆ เหมือนคุณชอบดาราประมาณ 3 วันบางครั้งคุณก็อ้าวลืมไปแล้วนึกออกไหมคะ เพราะฉะนั้นลองดูค่ะสัก 3 เดือน และถ้า 3 เดือนคิดว่ายังไหว ถ้าจะไปต่อก็ go on ถ้าคิดว่ามันไม่ไหวก็แค่หยุดซะ เราจะได้ลดอาการอกหักกันนะคะสำหรับวันนี้คุณหมอพริตตี้ไปก่อน feedback เป็นยังไงนะคะ ก็บอกกันมาได้อยากรู้เหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีกับความรักค่ะ สวัสดีค่ะ